ไอ
สวัสดีติ๊ด สุขสันต์วันเกิดนะ กูปีนี้ก็ ขออวยพร วันเกิดว่า Happy Birthday and many happy return สุขสันต์วันเกิด ปีนี้และปีต่อๆไป อ่ะมึงมั่งมึงอันเนี้ย
อะไรวะ Happy birthday I wish you always be อะไร healthy happy in your life หรือ
Happy
life <laughs> right and
life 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 อ่ะ have
I have all you go สุขสันต์วันเกิดฉันขอให้สุขภาพแข็งแรงเสมอมีความสุขในชีวิตและประสบความสำเร็จในเป้าหมาย
ส่วนอีกอันหนึ่ง Happy birthday May your day be fine with life simple joy and wrapped in the love you deserve สุขสันต์วันเกิด ปีนี้ขอให้วันคืนของเธอ เต็มไปด้วยความชื่นบาน แห่งชีวิต และถูกห่อหุ้มด้วยความรัก ที่เธอสมควรจะได้รับ เรามาฟังเพลงกันเถอะ ชิบหาย 3 4 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you บ๊ายบาย อ้าวลืมกด